กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 บั้งที่ 1 นะครับ หนุ่มกุชินารายณ์นะครับ ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 เป้งเงินเป้งทองนะครับ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 3 โพธิ์เงินขนมหวานนะครับผม 50 60 ขนาดท่อ 2 นะครับ 185 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ขนมหวาน <laughs> ทางต่ำนะครับ บั้งที่ 4 ล่องสูตรนะครับ ท่อ 1 นิ้วนะครับ 80 95 ได้ 110 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 แดงซุปเปอร์บวกเสือเหลืองนะครับ 95 305 วิ ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 6 เทพโยนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 เพียง 200 ได้ 210 วินะครับ ผ่านเสยตุ๋ยเลยทีเดียวนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 7 ส.โพธิ์แก้วนะครับ 80 85 ขนาด 1 นิ้วนะครับ ได้ 248 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 หงส์ลอยเวิร์นนะครับ ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 290 คะแนน ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ บั้งที่ 9
ต้องขออภัยนะครับ
ต้องขออภัยนะครับ
เสียงหายนะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอดับนะครับ เอามาต่อกันเลยครับ
บั้งที่ 9 เลยทีเดียวนะครับ บั้งหน้าจอมันดับ ต้องขออภัยนะ บั้งที่ 9 นะครับ อ้ายของ อ้ายของบวกน้องหนิงนะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ 300 ถึง 310 ได้ 350 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 น้องฟุกนะครับ ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 260 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 ป.ประกาศสิทธิ์นะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 210 วินะครับ ได้ 280 คะแนน ผ่านนะครับ โอ้โห เก่งคักนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ น้องใหม่แสงตะวันนะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 350 คะแนน ผ่านนะครับ โอ้โห ผ่านเจ็ดบั้งรวดเลยทีเดียวนะครับผม บั้งต่อมานะครับ เพชรมิ่งเมืองนะครับ 65 70 ได้ 150 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ ดอกเหมยนะครับ 82 87 ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ ป.ประกาศสิทธิ์นะครับ 75 85 ได้ 215 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห บ่ผ่านกับบ่ผ่านสามบั้งรวดคือกันนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ หมูบินท่อ 3 นะครับ 70 85 ได้ 275 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งต่อมานะครับ บั้งที่ 17 โอรสสวรรค์นะครับ 86 เบอร์เดียวได้ 345 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ เจแต่บวกเทพประดิษฐ์นะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 19 นะครับ กุชินาไลนะครับ 55 60 หายจาวนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ ปุยเมฆนะครับ 80 90 ได้ 253 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 21 นะครับ ละอองดาว 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 แรมโบ้นะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ JM บวกแบงค์นะครับ 80 85 ได้ 340 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 24 เพชรมิ่งเมืองนะครับ 88 308 วิ ได้ 303 วินะครับ จาวนะครับ โอ้โห ขนาด 303 วิยังบ่ได้กินครับ จาวนะครับ ราคาสูงเหลือเกินนะครับ บั้งที่ 25 นะครับ ปอประกาศิษย์นะครับ 70 80 ขนาดท่อ 2 ได้ 297 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ โชคบุญมีนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 80 ได้ 213 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 27 ดอกเหมยนะครับ 80 85 ได้ 323 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 28 นะครับ สว่างพิรมนะครับ บวกน้องของขวัญนะครับผม 90 10 วินะครับผม <laughs> 90 10 วินะครับผม กลายเป็นสว่างเป็นลมนะครับ ได้ 222 คะแนนไม่ผ่านนะครับ เป็นลมเลยนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ ทองสยามนะครับ 80 90 ได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 30 นะครับ เทพโยนะครับ 1 นิ้วนะครับ 70 90 ได้ 230 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 นะครับ อบต. นะครับ บวกเตชินนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 365 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 32 เพชรมิ่งเมืองนะครับ 88 308 วิ ได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ราคาสูงเกินไป สู้แล้วสู้บ่ไหวนะครับผม อ่ะ มื้อนี้กะดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ